สวัสดีครับ วัตถุมงคลนะครับที่นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับของวัดโพเผือกนะครับ ผมได้มาก็คือว่ามี พี่นะครับแถวๆบ้านเขาให้มานะครับเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ที่วัดโพเผือกนะครับ ก็เท่าที่หาข้อมูลนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างเมื่อปี สองห้าห้าสอง นะครับ โดยเจ้าอาวาสวัดโพเผือกนะครับ ซึ่งตามประวัติแล้วท่านเป็น เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นะครับเจ้าวาดวัดโพเผือกนะครับองค์ปัจจุบันนะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นรูปพระเจ้าตากสินนะครับ ทรงม้านะครับ แล้วด้านล่างก็จะเขียนว่า ทุ่งมะขามหย่องนะครับ ทุ่งมะขามหย่องนะครับ เหรียญนี้ก็ มีพิธีปลุกเสกนะครับมีพระเกจิชื่อดังมานะครับหลายรูปนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมาอยุธยานี่ก็ลองไป นะครับไปไหว้พระที่วัดโพเผือกก็ได้นะครับ ถ้ามาจากเส้น ปทุมบางปะหันนะครับ หลังจากที่ ข้ามสะพานนะครับ พอผ่านแยกวรเชษฐ์มาแล้วนะครับพอตรงมานะครับ ซ้ายมือนี่จะมีป้ายแบบว่าไปบางบานนะครับ ให้ตรงข้ามสะพานตรงขึ้นมานะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับให้ตรงข้ามสะพานนะครับ แล้วก็พอลงสะพานแล้วก็ชิดซ้ายนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวไว้นะครับแล้วก็ เลี้ยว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 ได้เลยนะครับ พอตรงมาสักนิดนึงก็จะมีทาง เลี้ยวขวานะครับ อ่าก็จะเป็นถนนที่จะไปยังวัดโพเผือกนะครับซึ่งจริงๆแล้ววัดโพเผือกนี่ก็มาอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับถ้าใครกลัวหลงนะครับ เข้าทางด้าน พระราชานุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทยนะครับที่ทุ่งมะขามหย่องนะครับ ก็พอเข้าพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไป กราบสักการะนะครับพระศรีสุริโยไทยนะครับแล้วก็วิ่งออกเส้นด้านหลังอนุพระราชานุสาวรีย์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นถนน นะครับถนนแล้วก็ ก็จะมีวัดเกตนะครับซึ่ง อยู่ตรงด้านหลังของทุ่งมะขามหย่องนะครับเป็น ด้านหลังพระราชานุสาวรีย์นะครับจะเจอวัดเกตนะครับ แต่ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ตรงไปตามทางนะครับก็จะเจอวัดโพเผือกนะครับอยู่ทางขวามือ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับหรือใครไม่แน่ใจก็กด นะครับ Google Map ก็ได้นะครับน่าจะน่าจะไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ สังเกตว่าเสือเนี่ยจะเป็นเสือแบบเดียวกับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าวาดเนี่ยเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ ท่านก็เลยนะครับ นะครับ ใช้เหมือนกับว่าสืบสานนะครับ วิทยาคมจากอาจารย์เนี่ยครับ ก็นำเสือนะครับ เป็นคล้ายๆล้อทางพิมพ์ของหลวงพ่อเปิ่นมาใช้นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าวัดโพเผือกนะครับ ต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญพระเจ้าตากสินวัดโพเผือกนะครับ ปีห้าสองนะครับ นี่จะเป็นขอบเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองซูมดูนะครับ นี่นะครับ ก็พอซูมแล้วเราก็จะได้เห็นรายละเอียดนะครับ นะครับ เห็นรายละเอียดของเหรียญ นี่นะครับ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่เหรียญที่แกะพิมพ์ได้สวย สวยงามหรือว่าเป็นที่สุดนะครับ แต่ว่าพอมองรวมๆแล้วเหรียญรุ่นนี้ก็ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเข้มขลังนะครับ นะครับ มีความเข้มขลังนะครับ อีกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีผิวของเหรียญก็จะดูมีเอกลักษณ์นะครับ ไม่ค่อยจะเหมือนเนื้อทองแดงลมดำทั่วๆไปนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ นี่นะครับ ราคาปัจจุบันก็ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ แต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเก็บกันนะครับ เนื่องจากว่าวัดโพเผือกนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ สายนี้เขาก็มีเยอะนะครับ สมัยก่อนผมก็เคยไปอยู่นะครับ วัดโพเผือกสมัยที่โครงการเที่ยวเก้าวัดนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีประวัติมายาวนานนะครับ วัดนี้แล้วก็มี ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกจะในอดีตจะมีพระเกจิชื่อดังที่อยู่ที่วัดโพเผือกนี้ด้วยนะครับ ก็ใครมาเที่ยวอยุธยาก็ลองไปนะครับ ไปเที่ยววัดโพเผือกดูนะครับ ไปศึกษาข้อมูลนะครับ ประวัติต่างๆได้นะครับ ที่วัดนะครับนะครับ ก็หยุดไปนะครับ ไม่ได้ทำคลิปไปหลายวัน เพราะว่าไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็เลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับ ก่อนไปทำงานแล้วก็นำเหรียญที่มีนะครับ มาให้ชมนะครับ จริงๆก็เหรียญที่มีก็ เอามาให้ชมนะครับได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ แต่ก็ยังมีแบบเหรียญนะครับที่แบบพุทธคุณดีแต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ที่เราได้มานะครับ จาก นะผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างนะครับ หรือเราเช่ามาบ้างเองนะครับ ก็ มีหลายหลายเหรียญที่ยังไม่ได้เอาให้ชมนะครับ ก็จะทยอยนำมาลงนะครับ อย่างน้อยก็อีกหลาย ๆ ปีข้างหน้า นะครับ เหรียญเหล่านี้ก็จะกลายเป็น วัตถุมงคลรุ่นเก่านะครับ เป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่าผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แต่เราก็สามารถมีคลิปนะครับวิดีโอที่ไว้สำหรับดูเพื่อเป็น ข้อมูลได้นะครับ เพื่อจะศึกษาได้นะครับ ซึ่งคลิปต่างๆที่ลงใน YouTube เนี่ย นะครับ ก็ จะกี่ปีเราก็สามารถที่จะสืบค้นได้นะครับ ดูได้ การทำคลิปก็มีข้อดีนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็ถ้าติดถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปที่ท่านถูกใจด้วยนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ